สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีด แรมโบ้แล้วก็มีดโบวี่นะครับมาแบ่งแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ทั้งหมดนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ นี่ครับแรมโบ้ครับเล่มที่1นะครับเป็นงานตีทิ้งผิวไฟนะครับ คำว่าทิ้งผิวไฟก็คือตัวสีดำๆนี่นะครับ ตัวนี้เป็นรอยค้อนนะครับนี่ครับ เป็นงานที่เราไม่ได้ทำอะไรกับผิวเขาเลยนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าผิวไฟนะครับ ส่วนตัวนี้เราเรียกว่าปาดคมขาวนะครับ นี่ ลักษณะของผิวไฟนะครับ ถ้าเป็นผิวขาวก็จะประมาณเล่มที่3ครับแรมโบ้นะครับก็คือเราปาดเอาผิวสีดำๆออกให้หมดเลยนะครับ เล่มที่1นะครับแรมโบ้ครับยาวนะครับ 11.2 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.5 ครับ สะใจเลยนะครับ สันอยู่ประมาณ6 มิลครับ ดูการปาดผิวครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับเรียบนะครับ เรียบจริงๆเรียบเพราะว่าอะไรครับเพราะเราใช้เครื่องขัดกระดาษทราย KMG นะครับ มันจะเป็นหน้าระนาบเดียวกันนะครับนี่ครับ แตกต่างจากคนที่ใช้ลูกหมูนะครับที่ใช้เครื่องเจียนะครับ มันจะผิวมันจะไม่เรียบนะครับเป็นคลื่นนะครับ เนี่ยถ้าเป็นมีดด้ามประกบเราต้องใช้ KMG ครับ ด้ามครับด้ามไม้พยุงครับ สวยงามครับไม่มีตำหนินะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาททั้งหมดที่วางเรียงอยู่นี่ราคาเล่มละนะครับ 1,000 บาทนะครับ สวยงามนะครับ เล่มที่2ก็ 1,000 บาทนะครับ ยาว 11 นิ้วครับ กว้าง 2.5 ครับ สัน 6.5 มิลครับเล่มนี้สันจะหนาขึ้นมาอีกนิดนึง ด้ามครับนี่ไม้พยุงโทนสีเข้มออกดำๆเข้มๆนะครับ นี่ครับ ต่อไปเล่มที่3ครับเป็นสไตล์ขัดขาวนะครับ ใบยาวอยู่11นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.5 ครับ สันประมาณ 5.5 มิลครับนี่ สันมันก็จะบางลงมานิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราปาดผิวออกนะครับ ใบมิมก็จะบางลงมาแต่มันดูสะอาดสะอาดนะครับใช้งานเก็บรักษาสะดวกครับเวลาใช้เสร็จก็เช็ดให้แห้งก็น้ำมันพืชทาแค่นั้นเองนะครับ นี่ด้ามครับ สีโทนเข้มนะครับ นี่ครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ 1,000 บาทเท่ากันนะครับ ต่อไปเป็นมีดโบวี่ครับเล่มที่4นะครับ ใบยาวอยู่ 9.6 นิ้วครับ กว้าง 2.2 นิ้วครับ สันอยู่ประมาณ 6 มิลครับเป็นงานตีไล่ปลายครับ สวยงามนะครับปาดผิวนะครับ ด้ามครับ ครับ 1,000 บาทครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ต่อมาเล่มที่5ครับ ใบมีดยาว 9.8 นิ้วครับ ใบกว้างนะครับ2 เกือบ 2.2 นิ้วนะครับ 2.1 กว่านะครับ นี่ครับสวยงามมาก นี่ครับโบวี่เขาจะมีคมหลอกตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ไล่ระดับตรงสันนะครับ เขาเรียกว่าคมหลอกนะครับ ด้ามครับ ลายสวยครับไม้พยุงนะครับ สีตัดกันสวยนะครับเล่มนี้ครับ นะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับเล่มที่6นะครับ ใบมีดยาวอยู่ 9.6 นิ้วครับ กว้าง 2.2 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นคราบนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บงานก่อนส่งอีกทีนะครับ ใช้เครื่องขัดกระดาษทรายได้นะครับแต่เราใช้ฝอยสกอตไบรท์ครับขัดปื๊ดออกมาหายหมดแล้วครับมันก็จะกลายเป็นสีผิวขาวๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ด้ามครับ อีกด้านครับ ราคา 1,000 บาทครับ เล่มสุดท้ายครับ เล่มที่7นะครับ ใบยาว 9.9 นิ้วเกือบ10นะครับ ใบกว้าง 2.1 กว่าครับเกือบ 2.2 นะครับ นี่ครับสันก็อยู่ประมาณนี้ครับ6 มิลแล้วครับทุกเล่มนะครับ ด้ามครับตัวนี้สีแดงเข้ม นี่ครับ สวยงามนะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบเล่มไหนเลือกเล่มนั้นได้เลยนะครับ แรมโบ้ก็ 1,000 โบวี่ก็ 1,000 นะครับผม ขอจบการรีวิวมีดเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ